สวัสดีจ้า ทรงมื้อนี้มันคือมืดๆ วะ 6 โมงครึ่งแล้วพี่น้อง พาพี่น้องมากินข้าวก่อนออกเดินทาง ข้าวสวยหมูทอด หมูทอดสามตอนที่นางทอดมื้อนั้นล่ะ ยังเหลือนี่สุดท้ายแล้ว แล้วก็ไข่ต้ม อีนางเอาพริกผงใส่ข้าวแล้วก็ยำน้ำปลา กินคลุกนำกันแบบนี้เลยจ้ะ กินข้าวก่อนออกเดินทาง มื้อนี้เดินทางไปBergen กันพี่น้อง ไปเรียนวิชาสังคมในBergen เนาะค่ะเนาะ ยังบ่ฮู้เลยว่าหมู่ในห้องเรียนนั้นมีจักคน แล้วก็คิดว่าน่าจะมีแต่คนไทย เพราะว่าอีนางเรียนหลักสูตรภาษาไทยเนาะค่ะเนาะ ฝนตกค่ะข้างนอก พ่อใหญ่นั่งเบิ่งข่าวอยู่ มื้อนี้พ่อใหญ่ตื่นเช้า ตื่นเช้ากว่าอีนางอีก นางตื่น 6 โมง พ่อใหญ่ตื่นก่อนนั่นอีก <laughs> ปกตินางจะตื่นก่อนลาว เอาพริกผงใส่ลงไปนำด้วยเนี่ย หน่อยหนึ่ง คันว่า อันมันมืดจักหน่อย ภาพในกล้องมันจะเป็นแบบว่า มัวๆ พี่น้อง มันบ่ค่อยชัด พริกผงอีกจักหน่อยหนึ่ง <coughs> เป็นครั้งแรกที่จะขึ้นรถไฟจากนี่ไปในBergen พี่น้อง จักตื่นเต้นหรือหยังบ่รู้ล่ะ เมื่อคืนนอนบ่ค่อยหลับ แล้วก็เอาไปฝันพร้อม ฝันว่าบ่ทันรถไฟ <laughs> ฝันว่าเดินทางไปถึงสถานีรถไฟแล้วล่ะ แต่ว่าลืมขึ้นรถไฟว่าซั่น ในความฝันน่ะ <laughs> ลืมขึ้นรถไฟจนรถไฟออก แล้วก็ยืนเสลออยู่สถานีรถไฟนั่นแหละ ความฝันเมื่อคืนเนี่ย ตลก โอ้ย ตื่นเต้นจนเก็บไปฝันเนาะ ข้าวยำพริกผงค่ะ ข้าวเอาพริกผงใส่น้ำปลาบีบ เคยกินบ่พี่น้อง ผู้ใดเคยกินข้าวคลุกพริกผงนะ ห่ามันก็เลยสิบ่แซ่บ พริกผงมันบ่สะอาด พริกผงอันนี้ ยี่ห้อนี้เฮ็ดมักง่ายคัก ทั้งขวน ทั้งอิหยัง ทั้งหิน โอ้ย เฮ็ดของขายเฮ็ดให้มันดีๆแหน่ก็บ่ได้ แต่ก็กินพี่น้อง มันบ่มี <laughs> จ่มไปซั่นแหละ เรียนจักชั่วโมงดูเนี่ย มื้อเช้าพ่อใหญ่ออกไปตกปลาแล้วตัวบักใหญ่เลย ได้แซลมอนตัวประมาณข้อมือนะ เดี๋ยวจะกลับมาเฮ็ดกิน นี่เป็นครั้งแรกที่นางจะขึ้นรถไฟไป Bergen พี่น้องบันไดก็มีอยู่แต่ว่ากระแดอยากขึ้นลิฟต์ <laughs> เพราะว่ากินข้าวมาเดี๋ยวสิเสียพลังงานน่ะนะ <laughs> ขึ้นลิฟต์จักหน่อย ตื่นเต้นอยู่นะ ถามว่าตื่นเต้นอยู่นะ ครั้งแรกที่ขึ้น จากดาแลไปถึง Bergen ก็ระยะทางจะไกลกว่าจากดาแลไปวุสเนาะค่ะ แล้วก็จะผ่านเมืองต่างๆได้คันว่าอีนางได้ที่นั่งดีๆ ที่นั่งเหมาะๆได้อีนางจะถ่ายให้เบิ่งแต่ละเมืองระยะระหว่างทางเนาะค่ะเนาะ ว่ามีนางคนเดียว <laughs> โรงเรียนหยุด งานบางที่เขาก็หยุด แต่ว่าอีนางก็ยังเดินทางไปเรียนอยู่เนาะค่ะเนาะเรียนภาษา เรียนวิชาสังคม1อาทิตย์ แล้วก็กระโดดไปเรียนอีกทีหนึ่งเดือน 10 เดือน 10หรือเดือน 11นี่ล่ะ เพราะว่าคอร์สเรียนภาษาไทยเขาบ่ได้เปิดบ่อยๆเนาะค่ะนานๆทีเขาเปิดคอร์สเรียนสังคมภาษาไทยอะนะคิดว่านะ เขาบ่ได้บอกดอกหรือว่าเขาบอกแล้วอีนางฟังบ่รู้เรื่องแต่อีนางคิดว่าเพราะว่า มันบ่ได้มีเรียนตลอดน่ะพี่น้อง รถไฟขบวนนี้ยาวมากเลยนั่นแหละค่ะมันจะเป็นรูปรถแบบนั้นน่ะพี่น้องเห็นบ่อีนางคิดว่าน่าจะเป็นรถไฟขนรถ ขนส่งรถน่ะแหม อากาศเย็นๆค่ะเมื่อเช้าฝนตกปรอยๆตอนนี้ก็หยุดแล้วบ่แน่ใจว่าสายๆนั่นอากาศจะดีแดดสิออกหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ ยังบ่รู้เลยค่ะว่าเรียนจักชั่วโมง <laughs> แล้วก็ได้กลับตอนจักโมงยังบ่รู้เลยค่ะ รอเบิ่งรอไปถึงห้องเรียนก่อนนั่นล่ะรอถามคุณครูก่อนว่าเรียนจักชั่วโมง รถไฟเรามาแล้วพี่น้อง เห็นบ่พอรถไฟนี่ออก รถไฟฝั่งทางพุ้นก็ออก เอ้ยพอรถไฟนี่มารถไฟฝั่งทางพุ้นก็ออก ไปขึ้นรถไฟกัน
เดินทางถึงสถานีรถไฟ Bergen แล้วพี่น้องคะ ตอนแรกอีนางว่าอีนางสิถ่ายเมืองต่างๆให้พี่ๆน้องๆเบิ่งแม่นบ่ แต่พอเดินขึ้นรถไฟมาแล้วหลับพี่น้อง <laughs> เป็นแบบนี้แหละค่ะ คันว่ากินข้าวเช้าก่อนออกเดินทางนี่หลับ หลับตลอด ไปเรียนไปเฮ็ดงานก็หลับ พี่น้อง นั่งรถไฟเข้ามาเมือง Bergen ว่าเป็นครั้งแรกที่นั่งรถไฟเข้าเมือง Bergen มาทางนี้เนาะค่ะเนาะ ว่าสิถ่ายแต่ละเมืองต่างๆที่ว่าขับผ่านให้พี่ๆน้องๆเบิ่งก็ลืม บ่ได้ลืมหลับ นั่งหลับ <laughs> ถึงสถานีรถไฟ Bergen แล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะมีหัวรถจักรนู่นนี่นั่นเยอะแยะเนาะค่ะเนาะ อีนางพาพี่น้องๆมาเรียน เดินทางมาเรียนสังคมของนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ เรียนในหลักสูตรภาษาไทยค่ะ อยู่นอร์เวย์นี่เขามีสอนสังคมหลักสูตรภาษาไทยเนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับผู้ใดที่แต่งงานขึ้นมาอยู่นอร์เวย์ ที่จะต้องการที่จะมีเป็นคนนอร์เวย์นั่นแหละพี่น้อง จะต้องสอบเป็นภาษา Norsk เนาะค่ะเนาะ แต่ตอนเรียนน่ะเรียนภาษาไทยได้ แล้วก็ตอนสอบให้เราไปสอบเป็นภาษา Norsk ค่ะ เพื่อที่เราจะได้เฮ็ดพาสปอร์ตนอร์เวย์ แล้วก็ได้วีซาอยู่ถาวรเนาะค่ะเนาะ อยู่กับสามีเรา อยู่กับครอบครัวเราถาวรเนาะค่ะ ต้องสอบเป็นภาษา Norsk เท่านั้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ต้องสอบให้ผ่านที่เขากำหนดไว้ด้วยค่ะ คันเรามีโอกาสได้เรียนก็ตั้งใจเรียนเด้อพี่น้อง อย่ามัวแต่เฮ็ดงานโสเหล่สู้เอาเงินอย่างเดียวคืออีนาง <laughs> เฮ็ดงานได้ค่ะ แต่ก็ต้องมีความรับผิดชอบในการเรียนนำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเรามีสิทธิ์เรียนฟรี เราก็ต้องเรียน คือคันว่าเราหยุดเรียนจั่งซี้ ชั่วโมงเราบ่ได้หยุดนำเดะ เขาคิดชั่วโมงตลอดเลยเดะ เรามีสิทธิ์ได้เรียน500ชั่วโมง หรือ550ชั่วโมง หรือ600ชั่วโมงก็แล้วแต่เนี่ย คันว่าเราขาดบ่อยๆมันก็จะเสียสิทธิ์ของเราไปเนาะค่ะ เขาก็จะตัดสิทธิ์ ตัดชั่วโมงเราออกคือเก่านั่นแหละ คันว่าเราบ่ไปเนาะค่ะ ถึงสถานีรถไฟใน Bergen แล้วจ้า เป็นสถานีใหญ่มาก นี่ขนาดอยู่ในเมือง Bergen สถานียังใหญ่ขนาดนี้ อยู่ในเมืองออสโลที่เป็นเมืองหลวงนี่ มีรถไฟหลายสายนี่จะใหญ่ขนาดไหนพี่น้องคิดว่า อันนี้รถไฟแล่นเทิงดิน แล้วก็จะมีรถไฟแล่นใต้ดิน พี่น้องอีนางก็ยังบ่เคยขึ้นคือกันค่ะ รถไฟแล่นใต้ดิน อีนางคิดว่ารถไฟแล่นใต้ดินนี่จะเป็นสายออกนอกต่างจังหวัดค่ะ ถึงแล้วค่ะ ลงรถไฟกันพี่น้อง
ถึงสถานีรถไฟ Bergen แล้วพี่น้องคนเยอะมากๆ ก็เลยจะต้องแหงนกล้องขึ้นข้างบนเนาะค่ะเพราะว่าคนเยอะมากพี่น้องคะ ตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะ มีบรรยากาศรวมๆสถานีรถไฟ แล้วเราจะเดินออกประตูหน้ากัน พี่น้อง อีนางมีเวลาอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะก่อนเข้าเรียน อันนี้เป็นร้านขายของร้านกาแฟ ร้านขายของไปเบิ่งกาแฟก่อนนะเข้าไปเบิ่งกาแฟก่อนพี่น้อง อยู่ตรงสถานีรถไฟอุ้ยโดนัทชิ้นละ10โครนพี่น้อง โดนัทชิ้นละ10โครนไปดูกาแฟกาแฟเย็นกันค่ะ กาแฟแก้วกัน ตอนแรกว่าจะซื้อกาแฟพี่น้องเหลียวไปเห็นราคารีบฟ้าวฟ้าววางอย่างไวเลย <laughs> อยู่ในนี้มันแพงพี่น้อง เดี๋ยวออกไปเบิ่งซูเปอร์มาร์เก็ตข้างนอกก็ได้ <laughs> มึงเอ้ยเห็นแต่หยิบหยิบยังดีกำลังจะไปจ่ายเงินเหลียวไปเห็นราคาฟ้าวมาฟ้าวยาฟ้าววางยังไวเลย โอ้ย เดินไปที่โรงเรียนกันค่ะอุ้ยอากาศดีอยู่นะพี่น้องคะเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆก่อนเด้อ B-banen พี่น้อง B-banen มาจากสถานี สนามบินสถานีว่าซั่นถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ทางนี่ทางขึ้นไปนี่ก็เบิ่งงามดีค่ะ อีนางยังบ่ทันได้เคยย่างไป แต่ว่าโรงเรียนอีนางย่างไปทางพี้ เดี๋ยวว่างๆก่อนเดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปทางพี้พี่น้อง ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟเนาะค่ะเนาะถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง <laughs> 8:20ค่ะ เดินทาง 45 นาที มาถึงจากดาแล จากดาแลมาถึง Bergen พี่น้องค่ะ อากาศถือว่าอากาศดีอยู่นะ คิดว่าสายๆท้องฟ้าน่าจะเปิดเดี๋ยวอีนางข้ามถนนก่อน ข้ามถนนมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะย่างเลาะเข้าไปข้างในนี่ค่ะ แล้วก็ทะลุออกไปฝั่งทางพู้นพี่น้อง แต่ย่างเล่นไปเรื่อยๆ มีเวลาอยู่ เฮ้ยตื่นเต้นจังเลย จะไปเจอพี่คนไทยคนไหนแน่นอนนี่เนาะ สวย ป้ายรถเมล์ขาเข้าอยู่ฝั่งทางพู้นพี่น้อง ตอนนี้อีนางยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามอีนางจะต้องเดินไป เดินเลาะไปนี่ เดินอ้อมไปพู้น พี่น้องเห็นอันโบสถ์สีแดงๆบ่ตรงนั้นน่ะอีนางจะต้องเดินเลาะไปพู้นแล้วก็ข้ามขึ้นไปฝั่งเทิงพู้นค่ะ ไปโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ ไปเดินไปกันเลยพี่น้อง คนเขาเดินทางไปเฮ็ดงานกันพี่น้องคะ ตอนเช้าๆ ย่างมาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วค่ะ ตะกี้นี้นางยืนถ่ายอยู่ฝั่งทางพู้นพี่น้อง อันนี้นางย่างวนมาฝั่งทางพี้แล้ว พู้นเทิงเขา เทิงเขาที่ว่าขึ้นรถรางขึ้นไปนั่นน่ะค่ะ ตรงนั้นน่ะค่ะ บ่รู้ว่าช่วงนี้ยังมีคนขึ้นไปอยู่บ่เนาะค่ะเนาะ แต่อากาศดีก็คงจะมีคนขึ้นไปนั่นล่ะพี่น้อง บรรยากาศในเมือง ที่จริงอีนางจะต้องย่างไปทางพี้เดะ แล้วก็ทะลุออกไปฝั่งทางพู้น แต่ว่าอีนางสิย่างไปทางนี้จักหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามีเวลาอยู่พี่น้อง มีเวลาตะลอนอยู่หน่อยหนึ่ง <laughs> ย่างไปเล่น ไปย่างข้ามถนนฝั่งทางพู้น แล้วก็ย่างขึ้นเลาะไปเอา รูปปั้นในเมืองBergenค่ะ สวยพี่น้องค่ะ มาถึงลานตรงเดินเล่นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะข้ามรถไฟฝั่งทางพู้น ไปเบิ่งกาแฟในเซเว่นอีเลฟเว่นก็ได้ <laughs> ราคามันจะเท่ากันกับตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปหรือเปล่า แต่ว่าตะกี้นี่เป็นร้านอยู่ในสถานีรถไฟมันก็เลยแพง จากปกติแก้วละ 19 โครน มันก็จะอัปขึ้นไปเป็นแก้วละ 35 จั่งซี้นะ 35 หรือ 39 ดูตะกี้นี่ ฟ้าววางอย่างไวเลยวะ <laughs> เอ้ย กำลังสิไปจ่ายเงินเหลียวไปเห็นราคา <laughs> พี่น้องเอ้ย ซื้อของต้องเบิ่งราคาเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่ามีเงินแล้วก็จะซื้ออย่างเดียวบ่ได้เดะ <laughs> กินมื้อนี้ก็ต้องเผื่อไปกินมื้อหน้านำ กินมื้อนี้เบิด มื้ออื่นมื้อฮื้อสิเอาใดกิน <laughs> ข้ามถนนกัน ตอนนี้เดินมาถึงตรงจุดศูนย์กลาง ตรงจุดกึ่งกลาง ระหว่างสี่แยกพี่น้อง อันทางข้างหลังอีนางนี่ที่อีนางย่างมาเนาะค่ะเนาะ ตรงป้ายรถเมล์ ตรงป้ายรถเมล์ที่ย่างยามฝั่งข้ามฝั่งขึ้นมา ขวามือสิเป็นถนนคนเดิน ย่างขึ้นไปจะเป็นตลาดปลาเนาะค่ะ ตรงขึ้นไปนี่จะเป็นโรงหนังค่ะ แต่ว่าอีนางจะต้องเลี้ยวซ้ายขึ้นไปทางโบสถ์ ย่างขึ้นไปสุดๆพู้นนะ แล้วก็ย่างเลี้ยวขวาขึ้นไปโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ นี่ย่างตรงขึ้นไปนี่ โบสถ์งามบ่พี่น้อง จักโบสถ์นี่เขาเปิดมื้อไหนมั่งหรือก็บ่รู้คือกันค่ะ แต่ว่าข้างในสวยมากเลย นางเคยเข้าไปครั้งหนึ่ง เข้าไปนั่งเล่นๆนี่ล่ะ ไปบ่รู้ว่าเขาเปิดเฮ็ดอิหยังดอกมื้อนั้น แต่ก็ย่างเข้าไปหน้ามึนย่างไปนั่งเล่นๆกับเขา <laughs> ย่างเข้าไปถ่ายรูป <laughs> ย่างตรงขึ้นไปเลย นี่มีร้านขายของอยู่ตรงนี้ร้านหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งราคากาแฟในนี่ก่อนนะพี่น้องค่ะ เข้าไปเบิ่งราคากาแฟในนี่ก่อนโอ้ยเซเว่นข้างหน้านู่นก็มี เซเว่นกับตรงนี้อันไหนถูกกว่ากันวะ ไปเซเว่นดีกว่าพี่น้องนะเซเว่นมีอยู่ข้างหน้าพุ่นนะ อันนี้ร้านขายยา Apotek เราจะไปเข้าเซเว่นข้างหน้านู่นค่ะ ถึงเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วนะคะ เข้าไปซื้อกาแฟกัน คิดว่าเซเว่นน่าจะถูกนะ คิดว่าโค้ก ขวดน้อยขวดละ15เดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งกาแฟในเซเว่นกัน ห่ามึงเอ้ยอุตส่าห์ย่างเข้าเซเว่นพี่น้อง บ่มีกาแฟที่นางจะกินแต่นางจะย่างลงกลับไป ซูเปอร์มาร์เก็ตตะกี้นี่ค่ะ ในเซเว่นบ่มีกาแฟ ที่นางจะกินเนาะค่ะเนาะบ่มีกาแฟคาปูชิโน่ ย่างลงกลับไปอีก หาปอบอันนี้ <laughs> ย่างซื้อกาแฟก่อน แล้วค่อยย่างขึ้นไปมีเวลาอยู่ชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าเขาเรียน9:30 กลับไปซูเปอร์มาร์เก็ตตะกี้นี่ โอ้ย มาแล้วค่ะกาแฟแต่ว่าบ่มีคาปูชิโน่ที่นางจะกินเนาะค่ะเนาะแต่ว่า อันอีนางก็เลยเอาลาเต้มาเป็นกาแฟแบบนี้ค่ะกาแฟเย็นแก้วแบบนี้ราคา อยู่ร้านขายของ ซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ก็ราคาก็แพงอยู่อันนี้25โครนปกติแล้วราคาปกติแล้วมันจะอยู่ที่19โครนพี่น้องแต่ก็บ่เป็นหยังดอกแต่ก็ยังถูกกว่า อยู่สถานีรถไฟเนาะค่ะเนาะสถานีรถไฟ39ย่าง ไปกันต่ อย่างขึ้นมาจะถึง ปราสาทแล้วค่ะอีนางเอิ้นว่าปราสาทแล้วกันเนาะ <laughs> เป็นโบสถ์นั่นล่ะ แล้วก็จะมีทางเลี้ยวขวาขึ้นมา แล้วก็ย่างตรงขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ ย่างตรงจนถึง โรงแรมสกานดิกย่างตรงขึ้นไปอีกจะเป็นสี่แยกไฟแดงแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ถึง โรงเรียนของอีนางเนาะค่ะเนาะไปย่างกันไปเลยบ้านเมืองเขาสวยๆเด้พี่น้อง <laughs> สวยมากสะอาดสะอ้าน พนักงานทำความสะอาดนี่ทำความสะอาดถนนนี่บ่แม่นแค่ว่าเก็บกวาดขยะอย่างเดียวเด้ถอนหญ้าตามที่ว่ามันขึ้นตามร่อง ด้วยถอนหญ้าที่ว่ามันขึ้นตามร่องถนนในเมืองแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เข้ามาในโรงเรียนแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่รู้ว่าอยู่ชั้นใด รู้แต่ว่าเบอร์ห้อง501แต่คิดว่าน่าจะเป็นชั้น5บ่มีผู้ใดเลย โอ้ย ชั้น3ละ อ๋อชั้น5ชั้น5น่าจะเป็นชั้น5 501น่าจะอยู่ชั้น5ไป โอ้ยตื่นเต้น
มาถึงในห้องเรียนแล้วจ้า ห้องเรียนห้องใหญ่อยู่ค่ะก็มีพี่คนไทยเนาะเขาเดินทางมาก่อนแล้วแล้วก็ ยังอีกหลายคนที่ยังบ่ทันมาเนาะค่ะเนาะ
เลิกเรียนแล้วพี่น้องโอ้ย บ่าย 2มาคือไม่ลมแฮงลมแฮงแล้วก็อากาศหนาวค่ะสงสัยฝนสิตกพี่น้องเลิกเรียนแล้ววันนี้เรียนสนุกมากเลยค่ะ เรียนกับพี่คนไทยก็หลายคนอยู่ กำลังจะเดินทางไปขึ้นรถไฟกลับบ้าน รถไฟออกบ่าย 2 ครึ่งพี่น้องค่ะต้องฟ้าวไปก่อนเดี๋ยวคันเกิดว่าบ่ไปรอบบ่าย 2 ครึ่งนี่ก็ต้องรอไปบ่าย 3 ครึ่งเลยค่ะ ฝนกำลังสิตกฝนกำลังสิตกลมแรงมาก เบิ่ง เดินมาถึงสถานีรถไฟแล้วค่ะรถไฟออกบ่าย 2 ครึ่งพี่น้องหิวเดี๋ยวอีนางเข้าไปซื้อโดนัทก่อนโดนัทชิ้นละ10โครน ลดราคาเดี๋ยวเข้าไปซื้อโดนัทกินกัน ร้านฝั่งตรงข้ามเป็นซูชิพี่น้องเห็นซูชิแล้วก็อยากกินอย่างเงี้ยได้มาราคาโดนัทซื้อมา2ชิ้นเนาะค่ะเนาะ โดนัทรสช็อกโกแลตเบิดพี่น้องก็เลยได้โดนัท เป็นโดนัทเคลือบน้ำตาลนี่ไงชานชาลาที่4รถไฟอีนางจอดอยู่ชานชาลาที่4เด้ย่างไปขึ้นรถไฟกันค่ะเดี๋ยวอีกบ่กี่นาทีรถไฟก็ออกแล้ว สถานีรถไฟตอนนี้คนโล่งค่ะบ่ค่อยมีบ่เหมือนตอนเช้าคนหลายหลาย นี่รถไฟคันนี้ที่นางจะขึ้น Vossbanen เนี่ยค่ะเขาจะมีชื่อบอกเนาะค่ะเนาะ นี่พี่น้องเขาจะมีชื่อบอกรถ Vossbanen รถไฟตรงนี้รถไฟแบบนี้นี่จะมี2แบบเด้อพี่น้องเด้อจะมีแบบของ Vossbanen แล้วก็ Bergensveien ต้องเบิ่งดีๆนะเพราะว่าตั๋วรถไฟมัน บ่คือกันราคามันต่างกัน